เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวสาวบ้านนาจะปาเปื้อนๆ มาทำปูม้าผัดผงกะหรี่นะเจ้า นี่ครัวสาวบ้านนาก็ได้ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ หั่นเรียบร้อยแล้ว หั่นเป๋นชิ้นเล็กๆ เนาะ ปูไข่นะเจ้า ปูม้าไข่ ตัดเป๋นชิ้นเล็กๆ นี่ก็บุบเรียบร้อยแล้ว ทุบ ทุบเรียบร้อยแล้ว หั่นเป๋นชิ้นเล็กๆ เนาะ จะได้กิ๋นง่ายๆ บ่ได้ทำต๋ามใจ๋ตั๋วเองนะเจ้านี่ เมนูนี่ เพราะว่าบ่ได้กิ๋นเองเนาะ โจ้บ่กิ๋นตวยเนาะ เฮาจะต้องทำต๋ามใจ๋คนอื่น ทำใจ๋ต๋ามคนกิ๋นตวย ทำใจ๋ตั๋วเองนี่บ่ได้เนาะ เมนูนี่ แต่ถ้าเป๋นบ้านเฮามันเป๋นหยังนะเจ้าเนาะ เพราะว่าเป๋นอาหารไทย ก๋านกิ๋นก็ตึงฮู้กั๋นอยู่แล้ว กิ๋นแบบไหนแบบไหนเนาะ แต่นี่มันบ่ใจ้เป๋นอาหารของเขา เฮาก็ต้องตัดเป๋นชิ้นตี้ว่ากิ๋นง่ายๆ หน่อย แล้วก็มีนมสดเนาะ นมสด น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาแม่ประนอม แล้วก็ไข่ ไข่ครัวสาวบ้านนานี่จะใจ๊นักหน่อยเนาะ สามใบ แล้วก็เมื่อกี้ปรุงไปแล้วนะเจ้า น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหวาน 1 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวมาลงมือทำกั๋นเนาะเจ้าเนาะ เปิดแก๊สเลย เปิดเครื่องดูดฝุ่น ดูดควัน ก็ใส่กระเทียมนะเจ้า ใส่กระเทียมลงไป สูตรของครัวสาวบ้านนานะเจ้า เอาปูลงไปเนาะ ปูลงผัดกับกระเทียมนะเจ้า มันจะจึงหื้อมันหอมเนาะ เดี๋ยวปิดฝาทิ้งไว้เนาะ เดี๋ยวมาดูกั๋น กลัวไข่มันเละเนาะ ปิดฝาไว้นะ นี่ ปูเปลี่ยนสีแล้วนะคะ น่าทาน น่าทาน หอมกระเทียม นี่เนาะ ปูม้าผัดผงกะหรี่ก็น่ากินเนาะ ใครอยากกินปูม้าผัดผงกะหรี่นี่ มาเมืองนอกแล้วนะคะ เมืองไทยไม่มีมั้งเนี่ย เมืองไทยเขาจะใช้ปูไข่เนาะ ปูไข่ปูเนื้อเนาะ นี่ ปูม้าก็กินได้นะคะ น่ากินไหมคะ นี่ กินแล้วเนาะ อ้าว เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราตักปูก่อนนะคะ ตักปูออกก่อนนะคะ น้ำมันนะคะ ที่เราทำเมื่อวานนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น้ำมันที่เราทำไว้ นี่ เนาะ ตักใส่กัน ไข่ลงไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง หอมนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปแล้วนะคะ ใส่ผงนะคะ ใส่ปูนะคะ ปูลงไป เดี๋ยว น้ำมันหอย นมสดลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันพริกเผานะคะ ใส่น้ำพริกเผา โอเค จะได้กินแล้ว นี่ น่ากินเห็นไหม น่ากินเนาะ น่ากินจังเลย เยอะนะเนี่ย ปูม้าผัดผงกะหรี่ เพื่อนๆลองเอาปูม้าทำดูนะคะที่อยู่เมืองไทยนะคะ หอมเชียว โอเคเดี๋ยวใส่ ตบท้ายด้วยนี่ อะไรนะ ผักขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายหอมๆ นี่ปูผัดผงกะหรี่ของพวก สูตรของครัวสาวบ้านนานะคะ นี่ เนาะน่ากินเนาะ นี่เรียบร้อย เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ สุดยอด สุดยอด มีแก๊ส ตักสู่เพื่อนๆเนาะ ตักสู่เพื่อนๆเลย ทำแบบง่ายๆเนาะเจ้าเนาะ นี่ เดี๋ยวมาดู นี่ค่ะเพื่อนๆน่ากินไหม ปูผัดผงกะหรี่ปูม้าผัดผงกะหรี่นะคะ เห็นไหมคะ อร่อยนะเพื่อนๆชิมดูอีกนะ หอม อร่อย กิ๋นกับข้าวสวยร้อนๆ หวาน เนื้อปูหวาน ปูสดเจ้า สาวบ้านนาไปซุปเปอร์ไปปะใส่ สดๆ เลย ก็เลยมีไอเดียมาเยียะหื้อเปื้อนๆ ผ่อเนาะ เปื้อนๆ เดี๋ยวมากิ๋นตวยกั๋นเนาะเจ้าเนาะ เจ้า วันนี้ก็ขอขอบคุณอย่างนักเจ้า คนตี้เข้ามาดูคลิปของครัวสาวบ้านนา กดติดตามครัวสาวบ้านนา เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อครัวสาวบ้านนาเนาะ ขอบคุณจ๊าดนักนะเจ้า ขอบคุณ บ่ฮู้จะขอบคุณจาใด ขอบคุณจ๊าดนักเด้อเจ้าเด้อ ไปก่อนนะเจ้า เจ้า สวัสดีเจ้า